สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ เดี๋ยวครูแขกจะมา สอนย้อนหลังให้หนูเนาะ อันนี้ป.5 นะคะ นักเรียนได้รับแบบฝึกกับ หนังสือเรียนไปแล้วเนาะที่มารับที่คุณครู นะคะ อันนี้จะย้อนหลังไปวันที่ 4 มกราคมที่นักเรียนเรียนออนไลน์นะคะ ถ้าใครได้เรียนไปบ้างแล้วอาจจะยังไม่ได้ทำแบบฝึกหัดหรือบางคนทำไปแล้วก็ ทำแล้วเนาะแต่คนที่ยังไม่ได้ทำหรือดูออนไลน์ไม่ได้ ก็เดี๋ยวมาเรียนกับครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนในหน้าที่141นะคะ ครูมีตัวนี้ไปให้ เห็นไหมเอ่ยเห็นเนาะนักเรียนสามารถเรียนหนังสือตามที่คุณครูให้ได้เลยและทำแบบฝึกหัดตามที่คุณครูบอกได้เลยนะคะถ้าทำไม่ได้ยังไงไลน์มาถามครูได้หรือรอเดี๋ยวครูจะลงวิดีโอให้เรื่อยๆนะคะในการสอนเนาะตอนนี้เรามาดูเลยเนาะนักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้าที่141ก่อน เปิดแล้ววันนี้คุณครูจะสอนเรื่อง การลดราคานะคะ แล้วก็มาดูว่า เจอหน้าเดียวกับคุณครูหรือยัง การลดราคาถ้าลดราคาง่ายๆนักเรียนดูอย่างที่นกฮูกพี่นกฮูกบอกติดเสื้อเสื้อติดราคาไว้199บาทแม่ค้าลดราคาให้19บาท ถ้าเป็นนักเรียนเนี่ย นักเรียนจะต้องจ่ายเงินซื้อเสื้อเนี่ยกี่บาท ลองลบสิคะใช่ไหมการติดราคาแล้วการลดราคาการลดราคามันคือการลบ เนาะการลบเพราะเขาลดให้ลดราคาให้ เหมือนเราไปซื้อเสื้อตัวเนี้ยเสื้อติดไว้199ลดให้ไป19บาทเราต้องจ่ายเงินเท่าไหร่เราต้องรู้ก่อนนะคะ เสื้อ199ลบไป19บาทเหลือเท่าไหร่ นักเรียนลองเห็นไหมคะหลักหน่วยเนี่ย9ลบ9เหลือ0หลัก10 9ลบ1เหลือ8หลักร้อยมีตัวลบไหมไม่มีชักลงมาได้เลยเป็นเท่าไหร่180บาทโอเคถูกต้อง ตอนนี้มาดูต่อถ้ามันไม่ใช่เป็นการลดราคาที่เป็นตัวเลขแบบนี้ถ้าเป็นตัวเลขแบบนี้ง่ายนักเรียนสามารถตั้งลบกันได้เลยแต่ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ล่ะเราจะทำยังไง ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะลองดู จากตัวอย่างเนาะในหน้าที่141นะคะจากสถานการณ์นักเรียนก็ ของสินีเนี่ยต้องการซื้อกระเป๋าเป้ซึ่งผู้ขาย ได้ติดราคาป้ายลดราคาไว้ 10% เราก็ต้องดูก่อนนักเรียนต้องมองให้ออกก่อนว่าคำว่าลดราคา 10% คืออะไร ลดราคา 10% ก็คือหมายความว่าถ้า ติดราคาไว้100จำได้ไหมที่ครูเคยบอกว่า ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เทียบกับ100เปอร์เซ็นต์ก็คือร้อยละ คำว่าเปอร์เซ็นต์หรือคำว่าร้อยละจะเทียบกับ100เสมอจำได้นะ ตอนนี้คำว่าลดราคา 10% ก็จะหมายความว่าถ้าติดราคาไว้100บาท ทางร้านค้าเนี่ยจะลดราคาให้เรา10บาท นั่นหมายความว่า เขาจะขายเราในราคาเท่าไหร่ ก็คือ100ลดไป10บาทเหลือเท่าไหร่ ก็เหลือ90แสดงว่าถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนก็จะซื้อในราคา90บาทนั่นเองนะคะ ลองมาดูซิตรงนี้ ถ้าครูบอกว่าลดราคา 20% ล่ะ จะหมายความว่าอย่างไร ถ้าลดราคา 20% ลดราคา 20% ก็จะหมายความว่าถ้าติดราคาไว้เท่าไหร่ ถ้ามีคำว่าเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่ให้นักเรียนนึกถึงเลยว่า เทียบกับ100เสมอ นั่นคือถ้าติดราคาไว้100บาทจะลดราคาไป20บาท100ติดราคาไว้100ลดราคาไป20แสดงว่าเขาลดไปกี่บาท นั่นก็คือ100ลบด้วย20เนี่ย100ลดราคาไป20บาทเขาจะขายให้เราในราคาเท่าไหร่หรือถ้าเราเป็นคนซื้อเราจะซื้อในราคาเท่าไหร่นี่ ถ้าติดราคาไว้100บาทก็แสดงว่าเขาจะขายให้เราในราคา80บาทเพราะลดราคาไป20บาทใช่ไหม ตอนนี้เรามาดูตัวอย่าง ในหนังสือเรียนหน้าที่142นักเรียนเปิดไปหน้า142นะคะ ตัวอย่างตัวนี้เดี๋ยวจะสื่อไปที่แบบฝึกหัดที่เราต้องทำนะ กระเป๋านักเรียนติดราคา500บาท ลดราคา 15% จงหาว่าวันนี้ครูจะยกตัวอย่างข้อ1ข้อเดียวนะคะข้อ2เดี๋ยวเราจะเอาไว้ทำในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้นะข้อ1ผู้ขายลดราคากระเป๋านักเรียนกี่บาทวันนี้เราจะหาแต่การลดราคาเรายังไม่หาราคาขาย แต่จริงๆนักเรียนหาได้แล้วล่ะ มาลองดูข้อ1ก่อนผู้ขายลดราคากระเป๋านักเรียนกี่บาทมาดูขั้นวางแผนก่อน ขั้นวางแผนตรงนี้คุ้นๆไหมนักเรียนขีดเส้นตามนี้นะศูนย์เริ่มซ้ายมือคือ0อง0 0% ขวามือคือ 100% แล้วเขาลดราคา 15% 15% เขียนตรงไหนดี เราก็เขียนเลยศูนย์มานิดเดียวพอเนาะอย่าให้มันถึงครึ่งอย่าให้มันเกินครึ่งนะคะเพราะเมื่อไหร่ถ้าเราเกินครึ่งแสดงว่า 100% ถ้าเกินครึ่งคือเกิน 50% เกิน 50% ผิดทันทีนะอย่าให้เกินครึ่งพยายามดูตรงนี้คุณจะมองว่านักเรียนทำไม่ถึงครึ่งมาเนี่ยโอเคละ ดูถึงความเป็นไปได้ของมันด้วยแล้วมาพอมาบรรทัดที่2ให้นักเรียนตีเส้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช้ไม้บรรทัดนะคะเป็นเส้นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเสร็จแล้วให้เท่ากับ0 ฝั่งซ้ายคือ 0% ฝั่งขวาคือ 100% เสร็จแล้ว เราก็มาดูมาขีดตรง 15% ตอนนี้ก็แรงเงาไปในตัวอย่างเนี่ยเขาแรงเงาด้วยสีฟ้าเนาะ ของนักเรียนเวลาทำในแบบฝึกหนูจะแรงเงาด้วยดินสอด้วยปากกาหรือสีแล้วแต่นักเรียนเลยเสร็จแล้วมาดูตรงนี้ ปีกาตรงนี้500เขียน500 500มาจากไหน ดูดีๆ500มาจากไหน500นี้ก็มาจาก กระเป๋านักเรียนที่เขาติดราคาเป็นราคาที่เขาติดนั่นเอง ราคาที่เขาติดไว้คือ500แล้วก็เขียนตรงนี้500ส่วนตรงนี้คืออะไรปีกาตรงนี้ตรงสีฟ้าตรงสีฟ้านี่คือ ลดราคาคือสิ่งที่เราจะหาวันนี้นั่นเองนะคะลดราคา แต่ตรงนี้เรายังไม่หานะตรงนี้คือเป็นผู้ซื้อจะจ่ายเงินกี่บาทวันนี้เราจะหาแค่ตรงนี้นะคะราคาการลดราคาเท่านั้นมาดูการแก้ปัญหา การแก้ปัญหาเรามาดูก่อน ตอนนี้ ในตัวอย่างก็มีละแต่เดี๋ยวของครูจะเอาแบบกระชับลงเนาะ ผู้ขาย ให้นักเรียนหาในข้อที่1นะคะผู้ขายเนี่ยลดราคากระเป๋านักเรียนกี่บาท เรามาดูก่อน ผู้ขายจะ ลดราคากระเป๋านักเรียนกี่บาท วิธีทำ ตรงนี้ ขีดเส้นให้คุณครูด้วยนะคะตอนทำนะ วิธีทำ โจทย์ให้อะไรมาเอาอันนั้นมาเขียนกระเป๋านักเรียนติดราคา500 บาทเราก็เขียนตามโจทย์เขาให้มาเลย500 บาท ต่อไปกระเป๋านักเรียนติดราคา500 บาทตามที่โจทย์ให้มาเขียนแล้วนะบรรทัดแรกพอบรรทัดที่2เราก็ดูว่าเขาให้อะไรมาลดราคา เราก็เขียนลดราคาตามเขาเลย ลดราคา 15% ลดราคา 15% ลดราคา 15% ของราคาที่ติดไว้นั่นหมายความว่าเขาติดราคาไว้500 บาทเขาลดราคา 15% นะคะ บรรทัดที่3เราจะแปลงบรรทัดที่2ให้เป็นตัวเลขลดราคาเราเขียนตามเลยลดราคา ตรงนี้ 15% 15% คืออะไร 15% ก็คือเทียบกับ100ใช่ไหมคะก็คือเศษ15ส่วน100ของคืออะไรใครรู้บ้างจำได้ไหม จำได้เนาะของคือคูณถูกต้องของคือคูณ คูณด้วยอะไร คูณด้วยราคาที่ติดไว้เราไปดูซิเขาติดราคาไว้เท่าไหร่ เราก็ไปดูที่โจทย์เลยนั่นยังไง กระเป๋านักเรียนติดราคาไว้500บาทเห็นไหมเขาติดราคาไว้500บาทเพราะฉะนั้นตรงนี้เราใส่ได้เลยค่ะ500 500บาท เอามาคูณกันหาคำตอบได้เลยนักเรียนเห็นอะไรไหมเอ่ย0 0 0 0เห็นไหมคะตรง100กับตรง500สามารถตัด0ได้แต่ต้องตัดที่จำนวนคู่เท่ากันนะ500มี0 2ตัว100ก็มี0 2ตัวตัดได้ทั้ง2ตัวเลยจะเหลืออะไรก็เหลือ15คูณกับ515คูณกับ5 15คูณกับ5ได้เท่าไหร่เอ่ยใช้ คูณกันเลยเห็นไหม5 5 25ใส่5ทด2 5 1 5ทด2เป็น7ถูกต้องได้75บาทเห็นไหมคะเราได้คำตอบแล้วอย่างรวดเร็วไปดูซิตรงกับในหนังสือเรียนไหมเห็นไหมคะตรงเลยเพราะฉะนั้นเราทำความเข้าใจกับมันก่อนจะบอกว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิด ตอบได้แล้วโจทย์ถามว่าผู้ขายลดราคากระเป๋านักเรียนกี่บาทตอบเลยผู้ขายลดราคากระเป๋านักเรียน75บาทโอเคเมื่อเราได้การลดราคาแล้ว อันนี้เดี๋ยวแถมข้อ2ไปเลยเนาะเดี๋ยวทำพรุ่งนี้เราจะได้ไม่ยากข้อ2ถามว่าผู้ซื้อจะต้องจ่ายเงินกี่บาทตอนนี้เรารู้แล้วถ้านักเรียนเป็นคนซื้อกระเป๋าใบนี้นักเรียนรู้แล้วว่าเฮ้ย ผู้ขายเนี่ยเขาลดราคาให้เรา75บาทนะ ในขณะที่ เขาติดราคาไว้ที่กระเป๋าเนี่ย500ถามว่า เขาจะลดราคาให้เรากี่บาทนักเรียนลองดูเพราะฉะนั้น เรานะถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนจะซื้อกระเป๋าใบนี้ด้วยราคาเท่าไหร่ ติดไว้500โจทย์ให้มาแล้ว แล้วลดราคาเราก็หาแล้วเห็นไหมคะลดราคาไป75บาทเพราะฉะนั้นข้อ2ผู้ซื้อจะต้องจ่ายเงินกี่บาทกระเป๋านักเรียนราคา500บาท ลดราคารู้แล้วนะคะ ลดราคาไปเท่าไหร่75บาทเอามาทำอะไรกันลดราคาก็เอามา ลบ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบแล้วผู้ซื้อจะต้องจ่ายเงิน500ลบ75ลบได้เลยค่ะ425บาทเห็นไหมคะไปดู ตรงกับในหนังสือไหมเห็นไหมคะตรงกันเลยเพราะฉะนั้นเรามีวิธีคิดได้หลายแบบนะคะแต่ในวันนี้เราจะยังไม่หาราคาขายเราจะหาราคาที่ลดอย่างเดียว ถ้าราคาที่ลดอย่างเดียวตอนนี้นักเรียนไปหยิบแบบฝึกนะคะแบบฝึก คณิตศาสตร์เปิดไปที่หน้า103เปิดเลยนะพร้อมครูนะเปิดมาที่หน้า103จะมีแบบฝึกหัดอยู่2ข้อมีแบบฝึกหัดอยู่2ข้อครูจะพานักเรียนทำ1ข้อนะแล้วอีก1ข้อให้นักเรียนทำเอง มาดู อ่านโจทย์ข้อ 1 พร้อมกันนะคะพร้อมครูเลยนะ ร้านเครื่องเขียนติดราคาอุปกรณ์วาดรูปชุดละ 680 บาท ลดราคา 15% ของราคาที่ติดไว้ ร้านเครื่องเขียนลดราคาอุปกรณ์วาดรูปชุดนี้กี่บาท โจทย์ถามหาอะไร เห็นไหมคะ โจทย์ถามหาว่า ร้านเครื่องเขียนเนี่ยลดราคาอุปกรณ์วาดรูปชุดนี้กี่บาท เขาถามหาราคาที่ลดนั่นเอง ถามหาราคาที่ลดยังไม่ได้ถามหาราคาที่ขายขั้นวางแผนเหมือนเดิมเลย นักเรียนขีดเส้นมา แล้วก็ขีดสี่เหลี่ยมผืนผ้า 15% เห็นไหมลอกตัวอย่างได้เลย บอกหนูลอกตัวอย่างได้ไหมคะ ได้เลยเพราะ 15% เหมือนตัวอย่างเลย ของครูแบบครู ไม่ทำละครูลอกมาเลยนี่เห็นไหมเหมือนกันเลย แต่ต่างกันตรงไหนคะ ต่างกันตรงที่ว่า ตัวเลขเราจะไม่เหมือนตัวอย่างแล้ว ตัวเลขเราที่อยู่ตรงนี้จะเป็น680แล้ว เพราะอะไร ตรงนี้เหมือนกัน แต่ตรงนี้ เป็น680เพราะว่า ร้านเครื่องเขียนเขาติดราคาไว้680 บาทนั่นเองนะคะแล้วลดราคาไป 15% จริงๆตรงนี้ต้องมี0ด้วยนะ มี 0% อ่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวครูเติมให้ มี 0% ด้วย ต้องใส่ 0% ให้ด้วย ครูลืม อ่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้ใส่ 0% ให้ด้วยนะลูกนะ เสร็จแล้วมาดูต่อ ตรงนี้ เราจะมาแก้ปัญหาแล้วตรงนี้คือสิ่งที่เราต้องการหานั่นเองว่าเขาไอ้ 15% เนี่ยลดไปกี่บาท วิธีทำหนูก็ขึ้นเลย ร้านเครื่องเขียนติดราคาอุปกรณ์วาดรูปชุดละ680 บาท อันนี้โจทย์ให้อะไรมา เอาโจทย์ไปเขียน เอาโจทย์ไปเขียน เสร็จแล้วบรรทัดที่2คืออะไร เราไปดูโจทย์ต่อ โจทย์บอกว่าลดราคา เราก็ลอกมาเลย ลดราคาเท่าไหร่ 15% ของราคาที่ติดไว้ หนูเขียนเลยค่ะ ลดราคา 15% ของราคาที่ติดไว้ เสร็จแล้วบรรทัดที่3ทำอะไร เอาบรรทัดที่2มาเขียนเป็นตัวเลขครูเขียนให้แล้ว ลดราคา 15% ก็คือ 15 ส่วน 100 ของคือคูณ ราคาที่ติดไว้เขาติดไว้เท่าไหร่680ก็คือติดราคาไว้680 บาทอ่ะตอนนี้เรามาดูนะคะนักเรียนจะตัดศูนย์เห็นไหมตัดศูนย์ตัดศูนย์จะตัดได้แค่ตัวเดียวนะ0 0ตรง680กับ0ตรง100อ่ะที่เหลือหนูก็เอา15คูณ68หารด้วย10อ่ะตรงนี้ครูไม่หาให้ครูให้หนูทำเองแล้วครูเว้นไว้ให้หนูเอาคำตอบมาใส่นะคะ เสร็จแล้วตอบได้เท่าไหร่ตอบได้เท่าไหร่ ใส่มาบอกครูด้วยอ่ะใส่ตรงนี้มาบอกครูด้วยตรงตอบโอเคไหมโอเคนะคะ อันนี้ข้อหนึ่ง นะในข้อหนึ่งใส่คำตอบตรงนี้มาบอกครู ถ้าใครทำเสร็จแล้วนะนักเรียนถ่ายรูปส่งไลน์ส่วนตัวมาหาคุณครูได้เลยนะคะ เสร็จแล้วข้อ2หลักการเดียวกันวิธีเดียวกันในวันนี้นะคะนักเรียนสามารถทำได้เลยใครทำเสร็จแล้วหนูถ่ายรูปหน้านี้ส่งมาหาคุณครูได้เลยนะคะ ส่วน เดี๋ยวครูจะ สอนในวันสอนย้อนหลังของวันที่6ในคลิปต่อไปนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะดังนั้นวันนี้ก็มีแค่นี้เนาะโอเคสวัสดีค่ะ